สวัสดีครับสวัสดีชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับสวนของเราได้ทำการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่6นะครับในการทดสอบใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับก็ใช้มาแล้วทั้งหมด35วันนะครับนี่คือสภาพของต้นทุเรียน ที่เกิดโลกลาดำนะครับเรามาดูลำต้นนะครับว่าจะมีการเจริญเติบโต,กตกหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือส่วนโคนของต้นทุเรียนนะครับก็มีรอยแตกนะครับรอยแตกนี้นะครับคือการเจริญเติบโตของลำต้นของต้นไม้นะครับเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับ สำหรับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของใบหงิกงอนะครับผ่านมา35วันนะครับนี่คือสที่เราใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับฉีดพ่นทางใบนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับโรยพื้นนะครับเราไม่ได้ใช้แค่ปุ๋ยชนิดเดียวนะครับเราต้องบำารุงดินนะครับแล้วก็บำรุงในส่วนของใบด้วยนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับเป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับมีกิ่งมีใบมียอดที่สวยงามที่สุดในสวนนี้นะครับกิ่งนี้นะครับเป็นกิ่งกระโดงนะครับความสูงของต้นก็น่าจะประมาณได้2เมตรแล้วนะครับเราปลูกมาได้ปีกว่าแล้วนะครับ ส่วนต้นแรกที่ถ่ายให้ดูนะครับอายุ2ปีนะครับนี่คือปุ๋ยหมักชี่ว่าภาพของเรานะครับตอนนี้เราได้เพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับคือฉลากเขาเขียนไว้ว่า1ซีซีต่อน้ำา1ลิตรนะครับถังตัวนี้นะครับของเราจะอยู่ที่16ลิตรนะครับ ทั้ง16ลิตรจะต้องใช้อยู่ที่16ซีซีนะครับแต่ว่าเราจะใส่ทั้งหมด18ซีซีนะครับเพิ่มมานิดนึงนะครับเพิ่มปริมาณยานิดนึงนะคะขี้หมักชีวภาพที่เราใช้นะครับมีอยู่2สูตรนะครับสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะครับเราใช้นะครับทั้งหมด2สูตรนะครับสูตรละ 8 c c นะครับก่อน้ำ6กลิตรนะครับสูตรหนึ่งนะครับจะเป็นสูตรที่บำรมมุงใบนะครับแล้วก็สูตรที่สองนะครับเป็นสูตรที่ป้องกันเชื้อรานะครับ คือปุ๋ยหมักของเรานะครับเราไปฉีดพ่นกันดีกว่าครับ I love the way you like a song, you Ooh. know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The wanna show me now and forever. Know you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The wanna show me a friend together.